เจ้าบ่อยากได้โฆษณาก็บ่ต้องเปิดสร้างรายได้ตัว
ซ้ำเอาแฟนรอซ้ำเอาแฟนรอ ซ้ำเอาแฟนรอยูทูบเบอร์มีแต่ผู้รอ
เชียร์เชียร์ เชียร์เชียร์
หลายปีแล้วผมไม่ได้เกี่ยวเขา
เออได้เอ็นนั่นเลย
โอ้ได้แฟนรอได้แฟนรอ
ในที่สุด ก็สำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีพลังความสามัคคีจาก นะชุมชนของเรานั่นคือทั้งยูทูบเบอร์นะฮะทั้ง
เอาไปเอาเครื่องมาสูบน้ำออกแล้วเกี่ยวตัว
ผู้นำชุมชนบ้าน ห้วยน้ำเที่ยงนะ บ้านสรศรีบ้านจำปาดงนะ ชาวบ้านที่เป็นนางรำนะก็มามีส่วนร่วมในการเกี่ยวข้าวในวันนี้นะเป็นภาพที่อบอุ่นนะฮะ ใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมงกว่าเท่านั้นเองนะฮะเสร็จ เรียบร้อยนะฮะ
โอ้ยมีแมนเกี่ยวมัน มีผัวยกมือกันหน่อย
หัวบ่มีครับหัวบ่มีหัวทุก
นี่ได้มานำ
หัวบ่มีหัวทุก หัวบ่มีครับหัวทุก
แล้วทำไมเราไม่ถ่ายรูปร่วมกันน่ะ
พี่กาย อันนั้นไม่ได้ดำไม่ได้ยังเลย
ผู้ใหญ่เราลงไปถ่ายรูปกลางทุ่งนารวมกันสักรูปปะ
ฮะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ
เข่าปนกันอันนั้นนะ จะเข่าอีกอย่างแน่
ขี่เรือพายเกี่ยว
แอน แอน
เกี่ยว
เราโมแต่ถ่ายรูปคือเนี้ยเราโมต้องอาตัวถ่ายรูปเนี้ยเลย
เชิญทุกท่านขึ้นไปถ่ายภาพร่วมกันจ้า
ไอ้ป้าอยู่
ไม่กล้องมานี่เราไปถ่ายข้างนา
อ๋อ
กล้องอยู่ข้างบนเราไปถ่ายทุ่งนา
อ๋อเราก็มายืนข้างล่างบอก แล้วต่อมา
โอ้บ่ได้เกี่ยวบ่ลุงพลอันให้นี่บ่เกี่ยว
ลงทางตา
ไม่ได้เกี่ยวครับข้าวเหนียวครับ
อ๋อมันขึ้นแบบธรรมชาติที่เขามัน
ขอภาพหน่อยครับ
มาอันนั้นมันขึ้นแบบธรรมชาติครับผม เดี๋ยวบ่ค่อยจะไปคอนเทนต์พายเรือเกี่ยวหรอก
ป้าบอกว่าให้แกง500เกี่ยวข้าวในน้ำนะครับ ป้าบอกแล้วครับ
ป้าถ่ายรูปรวมกันหน่อย
เดี๋ยวลุงอันนี้คืนเดี๋ยวลุงเดี๋ยวค่อยเก็บลุงไปถ่ายภาพก่อน
อ่ะป้าไปถ่ายรูปรวมกันเป็นที่ระลึก
ป้าเดี๋ยวเราไปถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ
จัดให้
เชิญ
มา
ทุกคนมาถ่ายภาพร่วมกันจ้า
ตั้งกล้องไว้กับมากที่ละ
เข่าเด้อ
ไปค่ะ มาเด้อมาเด้อยูทูบเบอร์ด้วยจ้ายูทูบเบอร์ด้วย
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
จับเขา
แล้วครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม
จับเข่ากัน
เรียบร้อย
ลุงตรงกลางนะคะลุงตรงนี้ลุงตรงนี้ เชิญผู้ใหญ่ด้วยนะคะผู้ใหญ่อยู่ไหนเอ่ย ผู้ใหญ่อยู่ไหนคะ ผู้ใหญ่มาอยู่ใกล้ลุงค่ะ มาตรงนี้ค่ะมาตรงนี้ค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
โอเค เสร็จนะครับวันนี้ สุดยอดทีมงาน แฟน นะครับ ได้ฟังเสียงเพลงหายเหนื่อย
ลุงวางตรงนี้ลุงวางอยู่ใกล้ลุง
มากก็เด้งใส่ก็เริ่มเหนื่อยนะครับ
ไหนล่ะไหนล่ะ เอายูทูบเบอร์มา
โอ้ยพี่แป้งด้วย
ปิดปิด
ตอนนี้
เสียงไอ้ซีดดัง
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
ไปสปปลาวกันแล้วจะไป
เออ